อารมณ์ร่วมนะคะในร่วมในที่นี้คือว่าทำไมคะสนุกสนานไปกับเราในตัวสินค้านะคะหรือเห็นสินค้าของเราเป็นที่ยอมรับได้ทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนในการวางแผน ไอ เอ็ม ซี นะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงนะคะการสื่อสารที่มีการวางแผนและการสื่อสารที่ไม่มีการวางแผนนะคะในการสื่อสารการตลาดแบบครบเครื่องเนี่ยผู้วางแผนจะต้องทำไมคะตระหนักถึงการสื่อสารการตลาดขึ้นมาว่าทำไมเราจะวางแผนไว้ไหมนะ แล้วก็สื่อสารออกมาในรูปแบบใดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถส่งข่าวสารส่งข่าวสารไปถึงกลุ่ม ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไรนะคะเรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ ในในตัวอย่างที่ให้เห็นจะเห็นว่าฮะตัวอย่างการสื่อสารแบบมีการวางแผน และไม่มีการวางแผนนะคะการวางแผนคือวางแผนคือโฆษณานะคะโฆษณาอะไรไม่วางแผนเลยเอาผลิตภัณฑ์ออกขายเลย ไม่มีการโฆษณานะคะการประชาสัมพันธ์ทำไมคะก็ต้องดูที่ราคานะคะการเจาะตลาดการจัดจำหน่ายนะคะอันนี้เป็นแสดงตัวอย่างที่มีการวางแผนและไม่มีการวางแผนจะเห็นนะคะ การสื่อสารที่มิได้มีการวางแผนเป็นการสื่อสารที่ทำไมคะ ส่วนผสมตลาดอื่นๆมานะคะแล้วก็สามารถสื่อสารได้นะคะสามารถเกิดขึ้นเองโดยทำไมคะอัตโนมัติ นะคะอัตโนมัติเลยพวกนี้ คุณไม่สามารถจะสื่อสารได้เลยเรียกว่าหรือไม่สื่อสารอันนี้เรามาดูส่วนผสมในการการตลาดที่ทำไมคะที่ไม่ได้มีการวางแผนเนี่ยเราจะมีออก ออกไปเลยค่ะออกแบบสินค้าออกมาเลยไม่รู้สินค้าเป็นอย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรเหมาะกับใครหรือเปล่านะคะตำแหน่งอย่างไรมีจุดเด่นอย่างไรนะคะแล้วก็มีคุณภาพอย่างไรส่วนราคานะคะไม่ได้วางแผนแล้วก็ไม่รู้เลยว่าชั้นของราคาเนี่ยจะอยู่ในชั้นใดสินค้าของเรานะคะมาตรฐานของสินค้ามีไหมมีเหนือระดับไหมมีมาตรฐานอาจจะอยู่ในระดับสูงหรือในระดับประหยัดนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ถ้าเราไม่มีวางแผนเราก็สามารถทำไมคะ หาทำเลที่ตั้งนะหรือ ว่าอยู่แหล่งในฐานะแบบใดเราจะไปตั้งตรงไหนนะคะประเภทจำหน่ายที่ไหนนะคะสินค้ากลุ่มใดและการสื่อสารทำไมคะเดี๋ยวนี้ทำไมคะนิยมเข้าร้านสะดวกซื้อนะคะเข้าร้านสะดวกซื้อนะ แล้วมีการขนส่งอย่างไรนะคะรถที่จะขนส่งไปไงบางทีไม่ได้มีการวางแผนไว้เลยนะคะตำแหน่งที่วางนะคะตรงไหนจะแสดงสินค้านะคะ ส่วนการส่งเสริมการตลาดนะคะเราจะสื่อสารได้แบบไหนนะคะถ้าไม่ได้วางแผนก็รูปแบบการโฆษณารถยนต์นะต้องคำนึงถึงอะไรคะ ถ้าเราไม่ได้วางแผนเราก็ต้องคำนึงถึงอะไรคะจริยธรรมนะคะความคิดสร้างสรรค์เราจะมีเพียงใดนะคะคุณภาพของเครื่องมือสื่อสารเนี่ยจะมีทำไมเราจะใช้ใครมาเป็นสื่อสารนะคะดาราระดับไหนนะแล้วก็องค์ประกอบของกิจกรรมเราจะเชิญใครมาถ้าในกรณีที่เราทำไมคะเปิดตัวแสดงสินค้านะคะจะใช้ใครมาเป็นประธานนะคะคือคือบางทีเราไม่ได้วางแผนเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าไม่วางแผนเราก็ต้องทำไมเตรียมตัวแบบนี้นะคะ การบรรจุภัณฑ์เป็นไงคะ ใช้วัสดุ แบบไหนคุณภาพอะไรนะคะ ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมไหมมีรสนิยมอะไรมีตาสินค้าฟังดูน่าเชื่อถือป่ะ นะฟังดูแค่ไหนสื่อขึ้นมานะคะแล้วก็ออกแบบสลากให้ทำไมคะให้น่าชื่นใจให้น่าดูสะดุดนะคะมองเห็นนะคะแล้วก็สะดุดตาสะดุดใจนะคะ สัญลักษณ์ของสินค้าสำคัญนะคะสัญลักษณ์โลโก้ของเรานะคะสามารถทำทำให้ดึงดูดผู้บริโภคหรือให้เกิดพฤติกรรมได้นะคะ ส่วนอันที่หกนะคะบุคลากรของบริษัทเนี่ย จะมีความรู้แค่ไหนนะคะบุคลิก อย่างไรนะคะในตัวสินค้าของเรานะคะมีบริการดีไหมมีมนุษยสัมพันธ์ดียังไหมมีการสื่อสารมีไหมมีมารยาทอย่างไรนะคะอันนี้เป็น แบบ ทำไมคะไม่ได้วางแผนนะคะ อีกอันนึงคือไม่ได้วางแผนอีกอันคือบริหารของบริษัทสื่อสารได้จากอะไรทรัพยากรมนุษย์ ว่าบริษัทเราทำไมคะมีการฮิวแมนอย่างไรนะคะมีการดูแลพนักงานนะคะค่าตอบแทนยุติธรรมไหมบรรยากาศในการทำงานเป็นอย่างไรนะคะอาจจะทำให้ลูกค้า เห็นภาพได้ ยังบริหารภายในไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็การบริหารธุรกิจเนี่ยยุติธรรมไหมมีความจริงใจตั้งราคาอย่างไรนะคะมีการจริงใจขนาดไหนนะคะนมนะคะไม่ผสมน้ำนะเอานมหัวนมมานะเราก็ดูได้มีจริยธรรมทางด้าน ธุรกิจอย่างไรมีคุณธรรมศีลธรรมเดี๋ยวนี้ธุรกิจธุรกิจนะคะเราจะเน้นทางด้านจริยธรรมด้วยนะคะจริยธรรมเนี่ยจะนำไปทำไมคะ สู่พฤติกรรมหรือสู่ทัศนคติที่ดีได้นะคะ ส่วนอันที่แปดบรรยากาศของบริษัทสื่อสารได้อย่างไรคะ ความอบอุ่นในสำนักงานนะคะเข้าไปแล้วรู้ไหมรู้สึกสบายใจนะคะ ความเป็นมิตรใช่ไหมคะได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างดีเข้าไปแล้วทำไมลูกค้า ยินดีชอบนะคะการตกแต่งสำนักงานเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะจะเห็นหน้าอย่างร้านทำผมใช่ไหมเขาจะแต่งเป็นสีดำโทนดำบางร้านก็เป็นโทนสีชมพูคือทำไมคะตกแต่งให้ดูทำไมสวยสะดุดตาขนาดไหนนะคะมีกระจุกกระจิกวางแบบอย่างไรนะคะ <coughs> ของใช้สำนักงานนะมีระดับขนาดไหนนะคะส่วนอันที่เก้าอัตลักษณ์ของบริษัทอัตลักษณ์คืออะไรนะคะเช่นนามบัตร นะถ้าเราในกรณีที่เราเป็นพนักงานขายนะคะเราก็จะออกแบบนามบัตรอย่างไรให้สอดคล้องกับ บุคลิกของบริษัทนะคะขายยานะคะเป็นตัวแทนขายยาแล้วก็จะมีนามบัตรลักษณะที่ทำไมคะดูแล้วน่าเชื่อถือนะคะหัวจดหมายออกแบบได้มีรสนิยมอย่างใดสีหลักของบริษัทเป็นสีอะไรนะคะสีสวยไหมนะคะก็อย่างเห็นไปนะคะไทยพาณิชย์เขาจะเน้นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัญลักษณ์ของบริษัทโลโก้สื่อความหมายว่าอย่างไรมีรสนิยมออกไปได้จะเห็นได้ชัดนะคะว่าอบอุ่นขนาดไหนนะคะอย่างตราหมีใช่ไหมอบอุ่นดูแล้วอบอุ่นมีลูกโอบกันนะคะนะคะหมีสองตัวโอบกันนะคะหรือเครื่องแบบของพนักงานเป็นไงคะบ่งบอกถึงรสนิยมนะคะบ่งบอกถึงว่า บุคลิกนะคะอย่างดู ท็อป เออ แว่นตาท็อปเจริญเห็นไหมคะจะใส่สีขาวนะคะหรือพยาบาลนะคะตามบริตามตามโรงพยาบาลก็จะใส่สีขาวนะให้ดูว่าทำไมคะเป็นตัวกำหนดบุคลิกขององค์การนะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะเครื่องมือการสื่อสารการตลาดแบบครบเครื่อง ไอ เอ็ม ซี จะใช้ทุกรูปแบบของการสื่อสารโฆษณาจะต้องใช้การศึกษาสื่อสารทุกรูปแบบให้เหมาะกับผู้บริโภคกลุ่มนั้นแล้วก็ทำไมคะเพื่อให้ผู้บริโภคได้เปิดรับเครื่องมือสื่อสารการตลาดนะคะเครื่องมือสื่อสารการตลาดครบเครื่องในที่นี้จะประกอบด้วยอะไรคะ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะหนึ่งการโฆษณา โฆษณาเป็นอะไรคะเป็นการสื่อสารข้อมูลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งข่าวสารเพื่อจูงใจเพื่อเตือนความทรงจำในสินค้าในบริการหรือในความคิดของเรานะคะซึ่งสามารถที่จะระบุนะคะผู้อุปถัมภ์รายการได้นะคะผู้อุปถัมภ์รายการในนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาในนี้ประกอบด้วยอะไรคะ อาจจะมีสื่อสิ่งพิมพ์นิตยสารโบรชัวร์โปสเตอร์นะคะอันนี้สื่อสิ่งพิมพ์นะคะส่วนสื่อแพร่แพร่ภาพและกระจายเสียงก็ได้แก่ทำไมคะโทรทัศน์วิทยุนะคะโทรทัศน์วิทยุสื่อกลางแจ้งเยอะแยะมากมายนะป้ายโฆษณาที่เห็นนะคะป้ายขับสื่อเคลื่อนที่ทำไมคะ โฆษณาข้างรถประจำทางข้างรถตู้นะคะบนหลังคารถแท็กซี่นะคะอันนี้เป็นคือขับเคลื่อนนะคะคือเคลื่อนที่สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะตามเว็บไซต์ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะแล้วก็สื่อท้องถิ่นนะจะเห็นว่า ในหมู่บ้านก็จะมีรถ เขาเรียกว่ารถ ขายของตามบ้านมีเสียงตามสายขึ้นมามีรถแห่หรือมีหอกระจายข่าวตามหมู่บ้านเล็กๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าสื่อทำไมคะ ท้องถิ่น นะคะสื่อบุคคลสื่อบุคคลเป็นไงคะได้แก่พนักงานขายนะคะซึ่งเป็นการโฆษณาและรูปแบบที่ สร้างการติดต่อสินค้าได้ สื่อบุคคลนี้ทำไมคะ เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะ จะรู้เลยจะเห็นเลยว่าลูกค้ามีพฤติกรรมมีทัศนคติต่อสินค้าได้อะไรสื่อบุคคลเนี่ย จะสื่อได้แล้วก็คือจะสามารถ ดูได้เลยว่า สินค้าเราออกไปเนี่ยลูกค้าพอใจไหมนะอันนี้เป็นการโฆษณานะคะ เครื่องแบบเครื่องมือสื่อสารอันแรกนะคะอันที่สองการขายโดยใช้พนักงานขายนะคะเป็นรูปแบบการติดต่อสื่อสารโค ผู้ส่งสารไปยังทำไมคะผู้รับข่าวสารโดยตรงหรืออาจจะเรียกว่าการติดต่อสื่อสารแบบนะคะ บุคคลต่อบุคคลนะคะผู้ส่งข่าวสารจะสามารถทำไมคะรับรู้แล้วก็ประเมินข่าวสารได้ทันทีนะคะโดยการใช้พนักงานขายนะคะใช้พนักงานขายเนี่ย จะเหมาะกับอะไรบ้างคะจะใช้กรณีใดบ้างกรณีที่หนึ่งนะสิน